สวัสดีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้กะ พา มาชมนะครับ สมุนไพรไก่มาใหม่นะครับ จากประเทศลาวสดๆร้อนๆนะครับ ก็เลยเอามาเทนะครับ เท เพื่อที่จะผึ่งตากแดดนะครับก่อนที่ส่งลูกค้าเพื่อที่จะบ่ให้มันเกิดรานะครับ ผม ถ้ามันบ่แห้งส่วนมากมันจะอับมีกลิ่นอับนะครับ ผมนะครับ นี่คือสมุนไพรไก่นะครับ พี่น้อง สิมีลักสีเขียวอ่อนๆผสมสีน้ำตาลนะครับ ผม เพิ่งไปเอารับมานะครับมื้อนี้เอามา10โลนะครับ ผมก็สิมากรอกส่งลูกค้าเดี๋ยวตากแดดนะครับ ตากแดดจนถึงประมาณเที่ยงนะครับเราก็สิกรอกส่งลูกค้านะครับ ผม วันนี้ส่งลูกค้า10โลนะครับ ผม ผู้ใดสนใจก็ทักกันเข้ามาเลยนะครับ ถ้าบ่เชื่อว่ามันดีก็ต้องทดลองนะครับ ผมแต่ว่าของผมก็บอกว่าใส่ดีประมาณ 90% เลยนะครับนี่ สมุนไพรไก่นะครับ ผม สมุนไพรไก่นี่ครับมีสรรพคุณดีอย่างนะครับ สมุนไพรไก่ก็ซอยในเรื่องของโรคขี้ขาวนะครับ โรคขาอ่อนโรคหวัดนะครับแล้วก็ซอยให้เขากินอาหารเก่งนะครับเพราะไก่กินแล้วไก่จะคึกนะครับ พี่น้อง ใครสนใจรีบสั่งเข้ามานะครับ ผมเพราะว่า เอาจริงๆนะครับ ตอนนี้สมุนไพรไก่ ใบมันอยู่ ใบสมุนไพรนะครับ อยู่ประเทศลาวตอนนี้ <laughs> เหลือหน่อยครับเนื่องจากว่าเพิ่นบ่ได้ปลูกหลายแล้วก็ มันจะเป็นช่วงหน้าแล้งแล้วนะครับ ผม ปกติเฮาสิสั่งในรอบละ30โลบ่ครับผมแต่ช่วงจากหน้าหนาวมานี่นะครับ จากหน้าหนาวถึงหน้าร้อนมานี่เฮาสั่งได้แค่ รอบละ10โลเนื่องจากว่าใบสมุนไพรมันบ่หลายนะครับ ผม ผู้ใดสั่งก่อนก็ได้ก่อนนะครับ ผมก็ส่งตามคิวนะครับ แต่ช่วงนี้เริ่มจะหายากนะครับ เริ่มจะได้ถาเพิ่นโดนนะครับ ผม นะครับนี่คือสมุนไพรไก่นะครับ ผม ผู้ใดย่านบ่พอใส่หรือใครที่กำลังคิดอยู่นะครับ คิดว่าสิซื้อไปทดลองใส่ก็รีบสั่งกันเข้ามา เนื่องจากว่าสมุนไพรไก่ใกล้จะหมดแล้ว เพราะว่าตามปกติหน้าแล้งมันจะบ่มีใบนะครับ ผมหน้าแล้งมันจะไม่มีใบนะครับ ผมกะ ต้องซื้อไปตุนไว้คือผมตุนเฉพาะของผมตุนไว้50โลนะครับ ผมเพราะว่าผมใส่แล้วมันได้ผล ผมก็เลยต้องตุนของผมไว้หลายนะครับ ผมบ่รู้ว่า เราไม่รู้ว่าใบสมุนไพรไก่มันอาจจะบ่ปง ในช่วงหน้าแล้งก็ได้นะครับ คือเพิ่นบอกเพราะว่าเพิ่นบอกว่า ใบสมุนไพรไก่จะบ่ปงในหน้าแล้งนะครับ เฮาก็เลยต้อง ซื้อมาตุนไว้เฉพาะของอยู่ฟาร์มเฮานะ50โลนะครับผมเฮาตุนไว้เฉพาะใส่ในฟาร์มนะครับช่วงหนาวๆเมื่อกี้ เอาของนะครับเพิ่นส่งมาบ่ทันนะครับส่งมาจากประเทศลาวไม่ทันก็ได้เอาของเจ้าของนะครับ50โลมาขายจนเมิดนะครับพี่น้องขายจนเมิดวันนี้ก็เลยได้ตุนไว้ไหม ของผมก็ตุนไว้50โลไว้ถ้าใส่ช่วงหน้าแล้งนะครับแต่ต้องบอกพี่น้องนะครับผู้ใดซื้อไปแล้วต้องเอาออกผึ่งแดดนะครับเอาออกผึ่งแดดหรือแกะใส่กระปุกไว้นะครับอย่าไปมัดใส่ถุงยางไว้นะครับพี่น้องเพราะว่าถ้าเรามัดใส่ถุงยางมันจะออก เขาเรียกว่ามันจะออกเหงื่อนะครับแล้วมันก็จะเกิดเชื้อรานะครับผมอยู่ในถุงนั่นแต่ว่าถึงแม้ว่าเป็นเชื้อราก็บ่เป็นหยังนะไก่สามารถกินได้นะครับผมแต่ว่ากลิ่นมันจะไม่หอมเท่านั้นเองถ้ามีเชื้อรานะครับผม ครับ เดี๋ยวผมจะตัก ปอ มานี่หน่อย ผมจะตักผ้าไปให้ ไก่กินนะครับว่า สมุนไพรไก่เนี่ย ไก่สิกินดีบ่นะครับผม ปอเอากระจาดเหลืองให้หน่อย ปึ๊บ ตักแบบประมาณสมีนะครับพี่น้องนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าวันนี้เราจะเข้าเล้า พ่อแม่พันธุ์นะครับผม เราพ่อแม่พันธุ์นี่ก็สิมีทั้งน้อยทั้งใหญ่นะครับพี่น้อง มีทั้งเล็กทั้งใหญ่เนื่องจากว่า เฮาก็เอาไก่ที่ กำลังสิเป็นสาวหรือไก่ที่มีคุณลักษณะดีนะครับมาไว้ ในเล้านะครับเดี๋ยวเราจะเทลงไปนะครับ เขาจะมักนะครับอันนี้คือไก่สาวที่เราจะเตรียมนะครับเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับ เขาจะมักนะครับ ด้านนี้ก็สิเป็น พวกแม่พันธุ์นะครับ ซึ่งแม่พันธุ์อยู่ฟาร์มเฮาจะเป็น แม่พันธุ์ไก่สีทั้งหมดเนื่องจากว่าเป็นความมักส่วนตัวนะครับพี่น้อง เป็นความชอบส่วนตัวนะครับ กินแล้วก็สิแข็งแรงแบบนี้นะครับพี่น้อง อันนี้ผมเทแต่สมุนไพรไก่ลงนะครับพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งว่าเขากินดีนะครับ โดยเฉพาะหน้าแล้งนะครับพี่น้อง หน้าแล้งถ้าไก่กินสมุนไพรนี่จะคึกเป็นพิเศษนะครับ อันนี้คือไก่รุ่นนะครับ ไก่รุ่นซึ่งเราจะคัดเฉพาะตัวสวยๆนะครับ ตัวโครงสร้างดีๆ สีสวยๆนะครับ มาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับพี่น้อง นะครับ นี่ซุ่มเขาเริ่มไข่แล้วนะครับ อันนี้พวกไข่แล้ว เขาก็สิรอเรามันสามารถต่อกันได้แต่เขาก็สิบ่ค่อยเข้ามานะครับ พี่น้อง นะครับ ก็สิเทไว้จั่งซี้แล้วเขาก็สิมาจิกกินนะครับ ช่วงกลางวัน เราจะให้สมุนไพรไก่ในช่วงไก่ท้องว่างนะครับ พี่น้อง ในช่วงไก่ท้องว่างเขาสิมาเล่มกินจนหมดแล้วมันจะได้ผลดีนะครับผม ไก่พ่อแม่พันธุ์มีประมาณ 80 นะครับ มีประมาณ 80 ในเล้านี้ เดี๋ยวเราเทไว้ตรงนี้แล้วเขาก็สิแวะเวียนกันเขามาจิกนะครับ นะครับส่วนมากสิมีไก่ลายกับไก่สีนะครับอย่างเช่นนะครับ เพราะว่าเป็นความชอบส่วนตัวของทางฟาร์มเรานะครับ ชอบ ไก่สีนะครับผม นะครับ แม่พันธุ์ก็สิเป็นแบบนี้ เป็นสีจั่งซี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็สิจากกันไปแล้วผู้ใดที่เข้ามารับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ My Travel Farm เราด้วยนะครับ ที่สำคัญผู้ใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาเลยนะครับ สมุนไพรไก่ติดต่อได้ที่เบอร์ 0999821957 ID Line TUM411366855 นะครับสำหรับคลิปนี้ สิจากกันไปแล้วนะครับผม สวัสดีครับ